พระกถาบูชาพระพุทธชินราชวัตรีมหาธาตุวรลมหาวิหารนมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิเมหินานาสากาเลหิ อภิปูชิเตหิทีกายุโกโหมิอโลโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังปียังมะมะประสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพทาพุทธชินะราชาอภิปะเลตุมังนมโมพุทธายะ กลียดเอาชนะความเกลียดไม่ได้มีแต่ความรักถึงจะชนะได้และนี่ก็คือกฎของธรรมชาติคาถาบูชาเท้าเวสสุวรรณโนตั้งนโมสามจบปุตตะกาโมละเพปุตตังทนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตวาอิติปิ